อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรถแบรนด์หนึ่งที่เขาเรียกว่าซุปเปอร์คาร์ก็ได้นะครับ ก็คือ Porsche Cayenne ตัว Hybrid นะครับ เฮ้ <laughs> มาครับ ก็อย่างแรกนะครับ คันนี้จะเป็น Porsche Cayenne นะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบสอง รุ่น Hybrid เบนซิน Hybrid เครื่อง วี หก สามพัน ซีซี นะครับ ออปชันเบื้องต้นเนี่ยก็เอาเรื่องของไฟหน้าก่อน ไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟซีนอนนะครับ ไบซีนอนแล้วนะครับ แล้วก็ปรับตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยนะครับ ปกติ แล้วก็มี Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเบอร์ออปติกมาให้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เป็นดีไซน์ของ Porsche นะครับ แผงด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นสีเงินมีเข้ามาให้นะครับ โอเค ไฟตัดหมอกมีให้ ส่วนด้านข้างนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นล้อลายเทอร์โบนะครับ แม็กเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลย คือแบบใหญ่มากอะ่ะ คือเวลาผมล้างรถอะ่ะ ผมเอามือล้วงไปข้างข้างในได้ได้เลยอะ่ะ ได้แบบแม็กโคตรใหญ่อะ่ะ ชอบมาก แล้วก็มาพร้อมกับเบรกที่เขียนว่า Porsche นะครับ เบรกเป็น หก พอร์ตแล้วนะครับผม จานเนี่ย สามร้อยแปดสิบ มิล คือเบรกกับล้อเนี่ยสัมพันธ์กันนะครับ เอาอยู่แน่นอน ยางรัดมามิชลินนะครับ หน้ายาง สองเก้าห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ก็ค่อนข้างแพงนิดนึงเนาะยางไซส์นี้นะฮะ โอเค ด้านข้างก็จะมีบอกเป็นไฮบริดนะครับผม พร้อมกับบันไดด้านข้างมีให้นะฮะ แล้วก็ซันรูฟด้านบนมีให้ด้วย เดี๋ยวนี้ผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นพาราพารา Panoramic Glass Roof นะครับผม กุญแจเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย คือถ้าเกิดรถสีขาวกุญแจก็สีขาวขาวมุกด้วยนะ โอเค เวลาการเปิดรถเนี่ยคือเราก็เอามือสอดเข้าปกติก็เปิดได้เลย ล็อกรถนะครับ ก็กดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือมี keyless เข้ามาให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็แม็กตัวเดียวกันแต่เบรกเนี่ยเขาจะเล็กหน่อยเบรกจะเป็นสี่ pot นะครับพร้อมกับจานเบรกเนี่ยสามร้อยหกสิบมิลด้านหลังเนี่ยก็คือไฟท้ายเนี่ยจะเป็นทรง แอล อี ดี ทั้งหมดเลยเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็จะมีเขียนว่า Cayenne S Hybrid นะครับแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นท่อคู่นะครับผมทรงใหญ่แล้วก็จะมี diffuser ด้านล่างเนี่ยเป็นสีเงินหน่อยให้ดูสวยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดกล้องมองหลังมีให้ครบ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผม อ่า ทำงานด้วยไฟฟ้านะครับเปิดปิดก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้า ส่วนด้านหลังเนี่ยห้องสัมภาระท้ายเนี่ยคือใหญ่มากเนี่ยครับแล้วเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ สีสวยมากแล้วข้างๆเนี่ยเขาหุ้มด้วยกำมะหยี่ทั้งหมดเลย นะครับผม แล้วก็มีแผ่นปิดสัมภาระท้ายเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับแผ่นปิดสัมภาระท้ายเนี่ย นี่
มีให้นะครับ เอาไว้ปิด โอเค มีให้หมด
ถ้าเราไม่ใช้เราก็ดึงเก็บได้ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับจะไม่มียางอะไหล่อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าชื่อ nickel metal คือเขาบอกดีกว่าลิเธียมนะครับก็อยู่ด้านท้ายรถนะครับผม <laughs> ลืมลืม <laughs> ส่วนข้อมูลมันเยอะจัดลืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างไปดูกัน
อ่านโพยอ่ะ
ไม่ได้อ่านกลัวลืมครับ option มันเยอะเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรที่ดี
ครูคะมันโกงมันอ่านโพย
ดีกว่าปะ อ่ะ ก็อันนี้นะครับภายในก่อนนะครับผมภายในเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีออกน้ำตาลนะครับสวยมากภายในดูนะครับแล้วเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะครับหนังนัปป้าแท้ทั้งหมดเลยพวงมาลัยให้วัสดุที่ดีคอนโซลด้วยนะครับเป็นวัสดุที่ดีแล้วคันนี้ก็มี option เพิ่มก็คือมีเข็มทิศ ตัวของคอนโซลด้วยถ้าบางคันจะไม่มีเข็มทิศตัวนี้อันนี้เป็นเข็มทิศนะคะบอกทิศเหนือทิศใต้หมดนะครับขอฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก็คือจะมีในเรื่องของ Memory Seat ตรงแผงประตูนะครับสองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีปุ่มตัวนี้เป็นไฟฟ้าทุกอย่างทั้งหมดไฟหน้าออโต้อยู่ฝั่งนี้ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นระบบออโต้เบรกมือไฟฟ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสิบสองทิศทางนะครับก็มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับคันนี้ได้เครื่องเสียงของ Bose นะครับเป็นเครื่องเสียง Bose ทั้งคันนะครับเสียงก็ดีระดับหนึ่งมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงได้ทุกอย่างนะครับอยู่ที่พวงมาลัยเวลาปรับพวงมาลัยยังไม่ใช่ไฟฟ้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกดึงขึ้นดึงลงนะครับเป็น manual อยู่นะฮะผมการดีไซน์เนี่ยของคอนโซลกลางก่อนละกันเขาค่อนข้างสวยมากนะครับดีไซน์คอนโซลกลางเนี่ยก็คือ เขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเครื่องบิน Airbus นะครับ ปุ่มเปิ่มทุกอย่างเนี่ยดูสวยมากค่อนข้างเยอะเนี่ยครับ มีปุ่มทุกอย่างเยอะมาก นะครับ สวยมากอ่ะผมก็ขอ present ในเรื่องของจอก่อน จอทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของเอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ การใส่ ซี ดี รับสายวางสายโทรศัพท์ telephone พวกนี้นะครับ แล้วก็ Navigator นะครับ แล้วก็แผนที่นะครับผมมีให้ ปรับทุกอย่างเครื่องเสียงทุกอย่างอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ รายละเอียด detail มันเยอะมาก ผมขอข้ามไปก่อนละกัน เพราะว่าเนี่ยครับ ลองกดเล่นได้เลยคือมันเยอะมาก info อย่างเงี้ยว่าเรามีอะไรบ้างแล้วก็กดเข้าไปได้เป็นสัมผัสนะครับ touch screen เหมือนกันนะ อ่า ก็คลิกได้ ต่อมาก็คือในเรื่องของ แอร์ แอร์ฝั่งนี้จะอุณหภูมิ ยี่สิบสอง ฝั่งนี้ก็ ยี่สิบสอง แยกซ้ายสลับซ้ายขวาสองฝั่งได้ ปุ่ม hazard นะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน ปลดล็อกรถนะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะครับ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับผม แล้วก็ mono ก็คือเอ่อให้อุณหภูมิทุกอย่างเท่ากันนะครับ เอ ซี Max เอ ซี ก็คือสมมุติเราขึ้นมาแล้วรถ ร้อนก็คือทำให้รถเย็นเร็วได้ขึ้นก็กด Max เอ ซี ได้เลย มีเบาะหมดทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับ เอ่อเป่าบน เป่ากลาง เป่าล่าง มีหมด เบาะอุ่นนะครับ เบาะลมนะครับ มีหมด นะครับเรากดใช้ก็กดใช้ได้ มันจะเป็นเบาะลม แล้วก็ที่ผมชอบที่สุดของคันนี้ก็คือในเรื่องของโช้ค นะครับ โช้คเนี่ยเขาจะได้เป็นโช้คถุงลมนะครับ เป็นช่วงล่างถุงลม ตอนนี้ผมปรับระดับความสูงของรถต่ำสุด มันก็จะเดี๋ยวพาเอารูปขึ้นให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันก็จะเตี้ยนะครับ สมมุติว่าเราจะอยากปรับให้มันเป็นปานกลาง แล้วก็กดดันขึ้นนะครับ มันก็จะบอกตัวเนี้ย นะครับ ตอนเนี้ยรถก็กำลังยกยกขึ้นอยู่นะครับ ถ้าสังเกตเดี๋ยวผมเอา insert ภาพขึ้นให้ดู มันก็กำลังยกขึ้นอยู่นะครับ ความสูงรถก็กำลังยกขึ้นอยู่ ก็โอเคนะ โอเคอยู่ แล้วก็ต่อมาก็คือโช้คความหนืดของโช้คก็สามารถปรับได้อีกว่าเราจะเอาเป็น Comfort หรือเป็น Normal หรือเป็น Sport ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้โหมดการขับของ Sport เลยครับ เรากดไปปุ๊บ ปรับเลยโช้คสปอร์ตความสูงเอาลดลงระดับหนึ่ง เพื่อให้รถมันออกแนวสปอร์ตขึ้น หรือเราจะใช้ อี วี e Power ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็กดได้เลย แล้วก็อันนี้ลงทางลาดชันควบคุมความเร็ว แล้วก็ปิด วี เอส เอ นะครับ การลื่นไถลของตัวรถ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นช่องที่วางแก้วน้ำ แล้วก็ที่ใส่ของมี ยู เอส บี พอร์ตหนึ่งโอเค อ่ะ อันนี้ผม present เพิ่ม <laughs> ดูที่จับนะครับ เขามีไอ้ตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็มีตรงนี้ให้ด้วย มันบ่งบอกเลยครับ ถึงการดีไซน์ว่ารถคันนี้แรงมาก แรงยังไงเนี่ย สมมติผมขับเร็วๆเงี้ย ผมก็จับไว้มันก็ อย่างเงี้ย แรงมาก แรงมาก
อ้าวแล้วใครจับพวงมาลัยอ่ะ
เอ๊ะพูดหมายถึงคนนั่ง <laughs> คนขับก็ต้องขับสิครับ คนนั่งเนี่ยก็จะเก่งเลยครับเพราะรถมันแรงมากนะครับ <laughs> อันนี้นอกเรื่องนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ ส่วนอันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเขาก็จะมีการดีไซน์ที่สวยแล้วก็หลังคาเนี่ยโคตรใหญ่ เป็นหลังคา panoramic glass roof เข้ามาให้เปิดได้นะครับ บานหนึ่งควบคุมด้วยไฟฟ้าแล้วก็จะมีม่านปิดให้นะครับ อันนี้ผมขอเปิดไว้ก่อนเพราะว่าห้องโดยสารมันมืด เดี๋ยวจะไม่มองไม่เห็นผมนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ก็มีไฟตรงนี้นะครับ มีที่แขวนสูทตรงนี้ให้อีก แล้วแขวนตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วก็ลำโพงสองอัน มีที่เขี่ยบุหรี่อยู่ตรงนี้อีก ใส่เหรียญใส่อะไรได้อีกนะครับ แอร์ มีแอร์ตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มรูปให้ให้ดูแอร์คอนโซลกลางมีให้ เบาะเป็นเบาะเบาะลมนะครับ ก็มีให้แล้วก็กุญแจ ปลดล็อกกุญแจได้ด้วยจากด้านหลังนะครับ โอเค แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำนิดหน่อยนะครับ เบาะดีผิวสัมผัสดีนั่งนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้เป็นไงบ้างอยากลองละ เดี๋ยวไปดูกันทำรถแปดสิบเอ้ยห้ามมาลง เดี๋ยวตัดออก <laughs> มา อันนี้ผมลองขับที่เดิมขออนุญาตปิดวิทยุดีกว่า ลองขับที่เดิมอยู่ในโหมด Comfort นะครับโช้ค Normal นะครับ ความสูงรถเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองให้แบบนี้ดูก่อน Standard ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน วี หก นะครับ สามพัน ซีซี นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ แปด สปีด S-Tronic นะครับผม แล้วก็ Hybrid เนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Hybrid ล้วนนะครับ พูดถึงไฟฟ้าล้วนนะฮะ แรงม้าคันนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เลย คือค่อนข้างเยอะมากนะครับ ด้วยที่ไซส์รถขนาดใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง คุ้มค่ากับราคาไหมนะครับ ตอนนี้อยู่ความเร็ว เจ็ดสิบ นะครับ ขออนุญาตเร่งไปให้นิดนึงนะครับ ให้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ละกัน อันนี้การเตือนถนนนะครับ มีเข้ามาให้ได้ยินชัดเจน เป็นเพราะว่ายางตัวรถแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้วยครับ ก็เลยจะให้ทำให้มีผลกับช่วงล่างนิดนึงว่าเรารับรู้ถึงการสั่นสะเทือนของช่วงล่างนะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ขับถึง หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ โอเค ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เก็บเสียงดีมาก เสียงลมนี่แทบไม่ได้ยินเลย แล้วรถมันสูงขนาดนี้ก็เก็บเสียงดีมาก ช่วงล่างนี่ถือว่าแบบนิ่งๆอ่ะ มันแบบอย่างเงี้ยไม่มีโยกเยก เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปลี่ยนเลนให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ย โอ้ย เกาะอยู่ได้ได้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือเราอยู่ในโหมดธรรมดานะครับ ยังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพของมันเต็มที่นะครับ เดี๋ยวลองดูตรงหลังเต่าตรงข้างหน้านี้นิดนึงว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเดิมนะครับผม เราดูว่าจะลงมาแล้วเป็นยังไงนะ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า ดีครับ ถือว่าดี แล้วเขาบอกว่าคันนี้ความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองนะครับ คือเนี่ยเหลือๆเลยยังเหลืออยู่นะครับผม เดี๋ยวผมลองโหมดสปอร์ตให้ดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ก่อนใช้เนี่ยเราจะต้องจอดรถ เพราะเขาจะมีการปรับในเรื่องของช่วงล่างให้เตี้ยลงนิดนึงด้วย ให้เหมาะกับการที่จะเข้าโหมดสปอร์ตนะครับ อ่ะ อันนี้เสริมให้ เอ่อ เขาบอกว่าตัวถังรถนะครับ คันนี้ใช้เป็นตัวถังอลูมิเนียมนะครับ สามารถลดน้ำหนักลงได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรจากรุ่นเดิม รุ่น gen แรกนะครับ อันนี้มัน gen ที่สอง ก็ ถือว่าดีแล้วล่ะ สำหรับ สำหรับ gen นี้นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ
อ่ามีความสูงลดลงละระดับหนึ่ง เราปรับให้อยู่ นะครับ
โอเค เรียบร้อยละ แต่รถค่อนข้างเยอะนะครับ รถค่อนข้างเยอะ ผมขออนุญาตลองให้ดูแบบสั้นๆแล้วกัน นะครับ โอ้โห พอเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย รับรู้ได้ถึงความ หนึบของตัวรถและการสั่นสะเทือนที่เข้ามาได้ได้เยอะขึ้น นะครับ รู้เลยว่าแบบ โช้คเนี่ยความหนืดอะแข็งขึ้นเลย อย่างเห็นได้ชัด แบบรู้สึกได้เลยอะครับ ว่ามันแข็งขึ้น นะฮะ โอเค อันนี้ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ ผมขออนุญาตตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ นะครับ ขออนุญาตลองเร่ง speed ไปถึงสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม อืม โอ้ ขึ้นไวมาก รถช่วงล่างดีมาก เนี่ย อันนี้โทษนะครับ อันนี้ผมขับเกินนิดนึง เนี่ยตอนนี้ผมขับความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยเนี่ย คือ เสียงลมเข้ามาแทบไม่ค่อยได้ยินอะเหมือนเหมือนเราขับรถญี่ปุ่นความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่จริงๆเราขับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว นะครับ ก็ดีครับ ผมว่าเหมาะเวลาเข้าสู่โหมดสปอร์ตแล้วแบบขับมันมาก สนุกมากครับบอกเลย ก็ใครอยากทดลองขับ ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Porsche Cayenne S Hybrid ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีขาวไมล์หนึ่งแสนหลักพันนะครับ หนึ่งแสนหลักพัน อยากเห็นตัวจริงโทรหาผมได้ ผมทิ้งเบอร์ติดต่อทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่สำหรับคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย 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 โอ้เบรกยังหนึบอะเบรกเอาอยู่ ว้าว สนุกครับ สนุก
เมื่อกี้หมายถึงขับที่ความเร็วเท่าไหร่ก่อนเบรกอ่ะ
เอ่อร้อยหนึ่งครับ แล้วก็เบรก
อ่าแล้วเบรกทันทีได้แบบหนึบมากเลยนะ
ใช่ เบรกหนึบครับ จานเบรกใหญ่ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเบรกแน่นอน นะครับ โอเค